ไหนวะปืน
ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่รายการเดิม
แขกรับเชิญลา
แขกรับเชิญก็เหมือนเดิม หาสี หาสีโลวัน เดี๋ยวขอไปทิ้งของกันมาหนึ่ง เฮ้ยชุบแวบชุบแวบ ใบมาหน่อยเป็นไร
เป็นสีแดง
เฟรมมาเบิลเหรอ สีแดงๆ อะไรวะ ออกไม่ได้อะ ใบมาหน่อยว่าอยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้น ใน ในหนึ่งสองสามชั้นนี่แหละ
มาดีมาดี ยังไม่มีใครเป็นกล้าเป็นกระถางต้นไม้ ออกไม่ได้ ใบมาหน่อย
เป็นสีฟ้าละเปลี่ยนใหม่
ตัวปิดเองวะ สีฟ้าเหรอ
เรียกเรียกกับเชิญ มีสองสีอยู่ในตัว
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนใบมาไหนใบมาไหนครับ
อยู่เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนี้มันหายากนะเว้ย จะแบบหาแบบเจอ
อยู่ชั้นล่าง เปลี่ยนใหม่ละ สีขาวอยู่ด้านบนนิดหน่อย
นิดหน่อย เอาประตูเป็นไงเนี่ยเอาทำประตูปิดเองวะ
อยู่ด้านชั้นล่างนะ
โอ้ย
<laughs> เป็นไรอ่ะ
ขอโทษ
นะครับท่านผู้ชมนะครับเขาได้ชื่อบื้อมากนะครับ
เดี๋ยวเขาหาว่าเองซื้อมือมากป่ะ
ชื่อบื้อ ชื่อบื้อขนาดนะ
บ้านไม่ดีกว่านี้ดิดิ
เป็นสีมีสีดำๆอยู่ด้านล่าง
ด้านล่างด้านล่าง มันก็ไม่มี
มี สีขาวอยู่ด้านบนนิดนิด
สีขาวด้านบน
อู้
เห็นชื่อปุ๊บรู้ปั๊บ
โอ้ย อะไรวะ
คุณแพร คุณแพร
หืม เสียงอะไร
เสียงมาม่า อ้าวเก็บไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยว โอ้ย นับ เอ๋อยู่ชั้นไหน
ไม่ไหวเลยฉันเปิดเก็บเปิด
คลังปืน
มันเก็บไม่ได้แล้วขอบอก
แล้วปืนมันอยู่ตรงไหนวะ
ฉันเก็บปืนนะ
เฮ้ยนี่มันโอ้ยหนังน่าดู เดี๋ยวดีกว่า อืมโอ้โหโอ้โหจะยิ้มโอ้โหเดี๋ยวงานเชียด คนร้ายเข้าก่อน เออรู้แล้วตอนหน้าสีอะไรดี
แล้วก็แบบห้องน้ำ
ไหนวะ โอ้ห้องนี้มันเยอะเว้ย เยอะทุกห้องเลย
เสียงประตูอ่ะ มันคุ้นว่ะ
เยอะมากเลย เออตอนนี้ห้ามเข้าเหรอ จะเข้าอ่ะห้ามเข้ายังไงก็จะเข้าอ่ะ อุ้ยเจอคลังปืนแล้ว
เฮ้ยมันเก็บปืนได้ไงวะ แต่ทำไมป๊อปทำไมฮันเก็บไม่ได้วะงงอยู่ อย่าใช้ล็อกเก็ตนะขอบอก
ทำไมอ่ะ
ตาย
อุ้ยปืนเต็มเลยหว่า
โอ้ความน้ำตา
เอ๊
อยู่ห้องนั้นแล้วไปแล้ว เฮ้ยปิดประตูด้วยดิมันแน่ใจ
นายดูดิถ้านายเห็นเรานายนายจะรู้ว่าเราถืออะไร
ล็อกเก็ต
เออเฮ้ยเราเป็นสิ่งที่หิวดีกว่า เห็นแล้ว มันอะไรดิใบ้มาดิ มันต้องมีของอีกที่ เฮ้ย ทำไมอาวุธมันเยอะจังเลย
ให้มันผ่านตรงไปบ่อยแล้วมะ เห็นมันอยู่ตรงใกล้ๆบันไดเลย
ฮะ
อยู่ด้านล่างบันไดอะ
อยู่ไหนวะ
ห้องล่างห้องล่าง ห้องล่าง
อยู่ชั้นล่างใช่ไหม
ห้องล่างห้องล่างห้องล่างบันได
โอ้ไม่ได้อยู่ในห้องน้ำเหรอ
ห้องล่างบันไดห้องล่างบันได
อู้ทีหลังมาซ่อน เฮ้ยติดโน่ โน่อุ้ยเกือบแล้ว อยู่ไหนวะ อยู่ชั้นล่างหรือเปล่า
ล่างห้องห้องล่างบันไดอ่ะ
ห้องล่างบันไดห้องไหนอะมันมีหลายบันได
เวลาที่ไม่ปืน เฮ้ยเป็นไร
ห้องที่มีอะไรนะ
ล่างที่มีห้องล่าง ห้องกับเตียงนอน
ฮะ
อยู่ใต้ล่างเตียงนอนน่ะ ง่าย
ไม่ใช่ คลิกดูดีห้องเลยอืออุ้ยนัดเดียวตายเลยเว้ย
อืมฮึ อืมฮึ
อุ้ยมันเป็นหลัง อุ้ยทำไมแบบข้างนอกเป็นงั้นวะเอ้ยเย่
ลมมันมี เหนื่อยมาก แบบว่าท่านผู้ชม แบ้มันน่ะ
เป็นสี่เหลี่ยม
แบ้อะไรดีอยู่นี้ดิ
ก็เป็นของที่เป็นสี่เหลี่ยมอะนะ
ทำไมตัวนี้เปิดวะ ทำไม เกะกะอ่ะ เอ๊ะทำไมมันแปลกๆระแวงนะ
ระแวงอะไร
ระแวงเองเนี่ยแหละ
ไปไปไปจากห้องนั้นเถอะเราไม่อยู่หรอก
เก็บปืนกันไหม
เย้
เก็บล็อกเก็ต
แล้ว
ตายไป หมดแล้วมั้ง อืม อือหือทำลายของ อืม
อย่าบอกนะติด
ทำไมเก้าอี้ตัวนี้มัน ติดติด ชักกล ติดติดชักกลแต่ เรือรถนี่มันติดชักกล ทำไม เหมือนเดิมทำไมโต๊ะมันติด บายบายอยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นสอง
ไม่รู้ชั้นไหนชั้นไหนจะมาชั้นล่างล่างใกล้ๆแบบชั้นใต้ดินน่ะ
อยู่ชั้นสอง
ชั้นสองชั้นไหนอะ ไม่ถังขยะ
เออ
ไม่ถังขยะอยู่ในนี้ งงถังขยะอยู่ในนี้ได้ไง
อะไรวะ
ล็อกเก็ต
ดู อืม โอ้ นายชอบหลอกอะท่านผู้ชมดูนะครับนิสัยคนไม่ดีครับชอบหลอก
เฮ้ยความคิดดีเลยว่ะโอ้โห บายว่าอยู่ในอยู่อยู่บนเตียง
อะไรวะ อืม อยู่ชั้นไหน
ไม่รู้ทำไมเกิดมาก็เป็น อ๋อ ชั้นกลาง